นายฟิเดล คาสโตร อดีตประธานาธิบดีคิวบาวิจารณ์การวิสามัญฆาตกรรมนายอุสมะบินลาดิน ผู้นำสูงสุดของกลุ่มอัลกออิดะห์ว่าเป็นการแสดงถึงความอ่อนแอและไม่มั่นคงของสหรัฐ นอกจากนี้ยังเป็นการละเมิดกฎหมายของประเทศปากีสถาน และขาดความเคารพต่อหลักศาสนาอิสลาม นอกจากนี้เขายังอ้างว่าสหรัฐพยายามลอบสังหารเขามากกว่า หกร้อย ครั้ง ตลอดระยะเวลาที่เขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีคิวบา และเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง นายบารัก โอบามา ประธานาธิบดีสหรัฐวางพวงหรีดไว้อาลัยที่อนุสรณ์สถาน Ground Zero อดีตที่ตั้งอาคารแฝด World Trade Center ในนครนิวยอร์ก และเยี่ยมให้กำลังใจพนักงานดับเพลิงของบริษัท Engine ห้าสิบสี่ พร้อมทั้งกล่าวอุทิศความสำเร็จในการสังหารนายอุสมะบินลาดิน กับพนักงานดับเพลิงทุกคน ผู้ปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญในช่วงเหตุการณ์วินาศกรรม สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งมีพนักงานดับเพลิงของ Engine ห้าสิบสี่ เสียชีวิต สิบห้า นาย บริษัทพลังงานไฟฟ้าโตเกียวหรือเทปโก้เผยแพร่ภาพถ่ายภายในอาคารเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์หน่วยที่หนึ่งในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิ หลังจากที่เมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่จำนวน สิบสอง คนเข้าไปปฏิบัติงานด้านในเป็นครั้งแรกในรอบ สอง เดือน นับตั้งแต่เกิดเหตุระเบิด ล่าสุดระบบพัดลมระบายอากาศที่จะระบายกัมมันตรังสีออกมาด้านนอกอาคารนั้น ถูกติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้อีก สองถึงสาม วันเมื่อระดับกัมมันตรังสีลดลง เจ้าหน้าที่จะเข้าไปแก้ไขระบบหล่อเย็นอีกครั้ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติออสเตรเลียแถลงข่าวการจับกุมยาเสพติดประเภทเมทแอมเฟตามีนหรือยาไอซ์หนัก สองร้อยสามสิบเก้า กิโลกรัม มูลค่ากว่า ห้าสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท นับเป็นการจับกุมยาเสพติดประเภทนี้ที่มีปริมาณและมูลค่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ โดยผู้ต้องหาถูกจับกุมได้ที่เมืองซิดนีย์ ขณะกำลังลักลอบขนยาเสพติดดังกล่าวมาในรถตู้ที่ดัดแปลงพิเศษทั้งนี้ยาเสพติดกำลังเป็นปัญหาสำคัญของออสเตรเลีย โดยในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาตำรวจสามารถจับกุมยาเสพติดได้ถึง หนึ่งจุดแปด ตัน โรงแรมหรูในฝรั่งเศส แปด แห่งได้รับการขนานนามว่ามีความหรูหราเทียบชั้นพระราชวัง โดยโรงแรมเหล่านี้ผ่านการยืนยันคุณภาพว่าเป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาว มีสถาปัตยกรรมที่งดงามไม่ซ้ำใคร มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนาน และให้บริการอย่างดีเลิศทั้งนี้ทางการฝรั่งเศสต้องการเจาะกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเศรษฐีชาวต่างชาติ ที่นิยมเดินทางมาพักผ่อนและช้อปปิ้งในฝรั่งเศสช่วงวันหยุด ซึ่งราคาเฉลี่ยต่อคืนของโรงแรมหรูเหล่านี้อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ยูโร หรือ สามหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาท